ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow ไทยเป็นเจ้าภาพประชุมใหญ่ IMF World Bank ปี 2569 นิวยอร์กแชมป์คนรวยเยอะสุด หางโจวมีเศรษฐีเพิ่มมากสุด อินเดียจ่อแซงจีนขึ้นแท่นจำนวนประชากรอันดับหนึ่ง ต่างชาติแห่ชมซากุระบานที่ญี่ปุ่น ดันยอดเดินทางพุ่ง สหภาพแรงงานการบินรถไฟเยอรมนีหยุดงานประท้วง ไทยเป็นเจ้าภาพประชุมใหญ่ IMF World Bank ปี 2569 กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF และธนาคารโลก ร่วมแถลงกันว่า IMF และธนาคารโลกจะจัดการประชุมประจำปี 2569 ช่วงเดือนตุลาคมที่กรุงเทพ ซึ่งจะเป็นครั้งที่ 2 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมดังกล่าว นับตั้งแต่ปี 2534 การประชุมประจำปีของ IMF และธนาคารโลก ถือเป็นการประชุมใหญ่ระดับโลก ซึ่งมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ว่าการธนาคารกลางของประเทศสมาชิก รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง และกระทรวงพัฒนาการ ผู้นำภาคเอกชน และภาคประชาคม นักวิชาการและสื่อมวลชน เพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ที่โลกกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งรวมถึงแนวโน้มเศรษฐกิจโลก เสถียรภาพทางการเงินของโลก การแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างงาน การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และประเด็นอื่นๆ นิวยอร์กแชมป์คนรวยเยอะสุด หางโจวจำนวนเศรษฐีเพิ่มมากสุด Henley and Partners บริษัทผู้เชี่ยวชาญ ด้านการลงทุนเพื่อการย้ายถิ่นฐานระหว่างประเทศ เปิดเผยรายงานที่ระบุว่าสหรัฐกับจีน ครองอันดับมากที่สุดในท็อป 10 เมืองที่มีมหาเศรษฐีอาศัยอยู่เยอะที่สุดในโลกประจำปีนี้ ขณะที่ยุโรปมีติดเข้ามาเพียงเมืองเดียว คนร่ำรวยที่มีศักยภาพในการลงทุนอย่างน้อย 1 ล้านดอลลาร์ อาศัยอยู่ในมหานครนิวยอร์กมากสุดจำนวน 340,000 คน รองลงมาคือกรุงโตเกียว ย่านแบอาเรียในสหรัฐ กรุงลอนดอน ตามด้วยสิงคโปร์ ลอสแอนเจลิส ฮ่องกง กรุงปักกิ่ง นครเซี่ยงไฮ้ และปิดท้ายอันดับ 10 คือนครซิดนีย์ของออสเตรเลีย ขณะที่เมืองหางโจวของจีน เป็นเมืองที่มีจำนวนเศรษฐีเพิ่มขึ้นมากสุดถึง105% ช่วงปี 2555 ถึงปี 2565 ส่วนนครโฮจิมินห์ของเวียดนาม มีมหาเศรษฐีเพิ่มขึ้น82%อินเดียจ่อแซงจีนขึ้นแท่นจำนวนประชากรอันดับหนึ่ง กองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประเมินว่า อินเดียกำลังก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก แซงหน้าจีนในช่วงกลางปีนี้ ด้วยจำนวนประชากรมากกว่าจีน 2.9 ล้านคน โดยมีการประมาณการจำนวนประชากรอินเดียไว้ที่ 1.4286 พันล้านคน ส่วนจีนประเมินว่ามีประชากร 1.4257 พันล้านคน จริงๆ แล้วมีการคาดหมายมานานแล้วว่าอินเดียจะมีประชากรมากกว่า หลังจากอัตราการเพิ่มของประชากรจีนชะลอตัว สืบเนื่องจากนโยบายลูกคนเดียวที่ใช้มานานก่อนจะทบทวนเป็น 2 คน จากนั้นก็เพิ่มเป็น 3 คน ขณะที่ประชากรอินเดียเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ 1.2 ต่างชาติแห่ชมซากุระบานที่ญี่ปุ่น ดันยอดเดินทางพุ่ง ชาวต่างชาติที่เดินทางมาเยือนญี่ปุ่นในช่วงเดือนมีนาคม เพิ่มขึ้นสู่ระดับสูงสุดหลังยุคโควิด โดยนักเดินทางต่างชาติพร้อมใจกันไปชมความงามของดอกซากุระบานเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี หลังจากที่ญี่ปุ่นยกเลิกมาตรการจำกัดการเดินทาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ตัวเลขนักเดินทางต่างชาติทั้งเพื่อทำธุรกิจและพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่ 1.8 ล้านคนเมื่อเดือนมีนาคม เพิ่มขึ้นจาก 1.48 ล้านคนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ แต่ยังต่ำกว่าช่วงมีนาคม 2562 หรือก่อนโควิดระบาดร้อยละ 34 จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ญี่ปุ่นกลับมาเปิดโอกาสให้หลายประเทศ เดินทางมาเยือนแบบไม่ต้องขอวีซ่าเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ทั้งยังระงับคำสั่งตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเดินทางเข้าญี่ปุ่นสำหรับนักเดินทางจากจีน สหภาพแรงงานการบินรถไฟเยอรมนีนัดหยุดงานประท้วง สหภาพรถไฟและขนส่ง EVG ของเยอรมนีประกาศหยุดงานประท้วงทั่วประเทศในวันศุกร์ที่ 21 เมษายน อันจะส่งผลกระทบต่อ 50 บริษัท รวมถึงการรถไฟเยอรมนี โดยให้เหตุผลว่าฝ่ายบริหารไม่ยอมเจรจาอย่างสร้างสรรค์ หลังจากที่ทางสหภาพขอขึ้นค่าแรงร้อยละ 12 หรือเดือนละ 650 ยูโร เพื่อรับมือภาวะเงินเฟ้อและค่าครองชีพสูงขึ้น ขณะที่การรถไฟเสนอขึ้นค่าแรงให้ร้อยละ 5 พร้อมจ่ายโบนัส 2,500 ยูโร ด้านสหภาพแรงงานเวอร์ดี้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยประจำสนามบินดุยเซลดอร์ฟ โคโลนชบอน และฮัมบูร์ก หยุดงานประท้วงในวันที่ 20 และ 21 เมษายนนี้ โดยทางท่าอากาศยานฮัมบูร์กระบุว่าเที่ยวบินขาออกทั้งหมดอาจถูกยกเลิกหรือดำเนินการโดยไม่มีผู้โดยสาร ซึ่งจะส่งผลให้ผู้โดยสารประมาณ 80,000 คนได้รับผลกระทบ